ลงทุนแบบ DCA กับหุ้นกำไรจริงเหรอ คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็กลับมาพบอีกแล้วนะครับ กับช่อง Mark ทรี Channel นะครับอ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็เป็น อี พี ที่จะสอนนะครับ วิธีการลงทุนแบบ DCA เนาะเพื่อให้ทุกคนเนี่ย สามารถประสบความสำเร็จในการ DCA นะครับ และทำกำไร ได้กับตลาดหุ้นนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับทำความเข้าใจก่อนเนาะว่า DCA มันคืออะไรนะครับ DCA เนี่ยมันย่อมาจาก Dollar Cost Average ครับก็คือการลงทุนแบบต่อเนื่อง อ่าลงทุนแบบต่อเนื่องในทรัพย์สินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทอง ทองคำนะครับ หรือหุ้นนะครับ สลากออมสิน หรือว่าเงินฝากพวกนี้ก็คือการ DCA นะครับ แต่ว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่อันนี้ไม่เป็นการ DCA นะ เพราะว่ามันเป็นการใช้ดวงของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งการ DCA ทำไมมาร์คถึงมาพูดเรื่องนี้นะครับ อันนี้ก็ขอพูดถึงประสบการณ์โดยตรงนะครับ ว่าไปเจออะไรมาแล้วกัน เพื่อให้ทุกคนนะครับได้ เป็นกรณีศึกษาเนาะ มาร์คเนี่ยเริ่มต้นเล่นหุ้นนะครับ โดยการ DCA นะครับ กับกองทุน โดยการลงไปกองทุนไปเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ไม่ได้ศึกษาอะไรเยอะครับ แค่อ่านบทความแล้วแล้วมันมีบทความหนึ่งบอกว่าการ DCA เนี่ยมันคือการกระจายความเสี่ยงนะครับ ก็คือบางเดือนเราอาจจะซื้อในหุ้นในราคาที่แพง บางเดือนเราอาจจะซื้อหุ้นในราคาที่ถูก มันก็จะถัวถัวเฉลี่ยไป และวันไหนที่หุ้นกลับมาขึ้น เราก็จะได้กำไร เข้าใจแค่นั้น นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อย่างที่คอนเซปต์เลยครับ ผิดจังหวะชีวิตเปลี่ยน อันนี้ของจริงนะครับอ่าเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพเนาะ ก็ จะขอเปิดกราฟตรงนี้ให้ทุกคนเห็นนะครับ อ่ะ ช่วงที่มาร์คเริ่มเข้าซื้อ อ่าเข้าซื้อกองทุนนะครับเซ็ตห้าสิบตัวนี้ ก็เป็นช่วงที่เซ็ตห้าสิบเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ถามว่าทำไมถึงเข้าซื้อราคานี้ล่ะ ก็ตอนนั้นนะครับแนวโน้มของตลาดหุ้นไทยมันยังมีสิทธิ์ที่จะไปต่อนะครับแล้วนักวิเคราะห์เขาก็มองว่าอุ้ยมันจะไปแตะถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย นู่นนี่นั่น เราก็เลยโอเค มันสามารถทำกำไรได้ เราก็เลยลองเข้าไป DCA ดู ผลปรากฏว่า เดือนแรกๆทำกำไรครับ อ่าลงไปเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย เดือนต่อไปก็เป็น สามพัน เดือนต่อไปเป็น สี่พันห้าร้อย กำไรขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ซื้อโอ้รู้สึกว่าเรามาถูกทางแล้วนะครับกับการ DCA แต่ตรงนี้ครับเป็นจุดพลิกชีวิตเปลี่ยนนะครับ ช่องนี้ ที่ไฮไลท์นะครับ ก็คือ ช่วงโควิดนะครับทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยจาก พันสอง พัน จะไป พันสามร้อย อะไรของมันเนี่ยอยู่ดีๆนะครับ ดิ่งครับ ลงมาเหลือแค่ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสี่สิบ กว่า จริงๆมันลงไปยาวกว่านี้อีกนะ เนี่ยถ้าดูไส้มันลงไปเนี่ยหกร้อยสามสิบ ตอนนั้นน่ะพอร์ตติดลบ พอร์ตที่มา DCA อยู่ครับ ติดลบอยู่ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินจากเป็นหมื่นๆเนี่ยหายไปเลยนะครับ ตอนนั้นเราด้วยมนุษย์เงินเดือนเนาะ ซึ่งเงินเดือนเราก็ไม่ได้เยอะนะครับ การที่เรา เงินที่เราลงทุนหายไปขนาดนั้นน่ะ มันก็ทำให้เราตกใจนะครับ แต่บทความสอนเราไว้ว่าซื้อถูกซื้อแพงถัวๆกันไป อ่า เราก็โอเคนะครับ ยังลุยต่อ จนลงไปเรื่อยๆครับ จนถึงปัจจุบัน ผลปรากฏว่าตลาดเซ็ตห้าสิบยังอยู่แค่ เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด พอร์ตก็ยังติดลบนะครับ อยู่ที่ สิบ ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทำให้มาร์คยอมนะครับ ยอมแพ้กับการ DCA ในรอบนี้นะครับ แล้วก็ไปทำการบ้าน ไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะ เพื่อศึกษาการ DCA อย่างจริงจัง นะครับ ทำให้รู้เลยว่า เราเนี่ย มาผิดทางนะครับ แล้วก็มาผิดวิธีเนาะ ทำให้ มันไม่ประสบความสำเร็จในการ DCA อ่า อันเนี้ยก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นประสบการณ์ที่มาร์คเจอเนาะ ทำให้ นักอยากจะฝากนักลงทุนมือใหม่นะครับ หรือว่าคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ลองดูก่อนนะครับ การที่เราจะ DCA เนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะลงได้เลยนะ มันต้องศึกษาก่อนเนาะ ทีนี้อ่ะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับว่าการ DCA เป็นยังไงนะครับ ก็คือการ DCA เนี่ยคือเราลงเงินในทุกๆเดือนนะครับ อันนี้มายกตัวอย่างเคสมาร์กเองเลยนะ เดือนละ พันห้าร้อย นะครับ สองคือตั้งเป้าหมายคือกำหนดไว้ว่าจะลงกับหุ้นตัวนี้ โดยใช้ระยะเวลากี่ปี นะครับ อันนี้คือเป้าหมายตอนนั้นเนาะที่วางไว้ นะครับ ก็คือตั้งไว้ว่าสามปีนะครับ อย่างที่บอกแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ ติดลบนะครับ ลบถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าจะเห็นว่าเนี่ยฝากเงินเข้าไปนะครับ ทุกๆเดือนเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ทุกๆเดือนนะครับ เดือนละ พันห้าร้อย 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 นะครับ จนออกมาดังนี้ครับ อันนี้กราฟข้างบนคือการลงทุนในหุ้นนะครับ ช่วงแรกเนาะอย่างที่บอกถ้าเราเก็บทุกเดือนเดือนละเดือนละ พันห้าร้อย ครับ ครบปีเนี่ยเราจะมีเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน โดยหุ้นน่ะเขาบอกว่ามันจะทำกำไรให้กับเราได้ปีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย บาท มันก็จะทบขึ้นไปครับเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน พอปีถัดมาปีที่สองเราก็เก็บอีกครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ทบเข้าไป ผลตอบแทนเพิ่มมาเป็น สามพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็เป็น สี่หมื่น แล้ว อันนี้คือเงินที่เราจะได้นะครับ ถัดปีถัดมาทบไปอีกนะครับ ปีที่สามเนี่ยจาก สี่หมื่นหนึ่งพัน เพิ่มมาอีก หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ก็จะเป็น ห้าหมื่นเก้าพัน แล้วนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บวกกับผลตอบแทนที่เราจะได้จากหุ้นเนาะอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกหมื่น แล้ว จนครบ ห้า ปีครับ ที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ ก็จะได้ประมาณ แสนสอง ส่วนข้างล่างเนี่ย มาร์คทำให้เห็นครับ ให้ทุกคนเห็นภาพว่า ถ้าสมมุติเราลงทุน ไม่ใช่ตลาดหุ้นล่ะ เป็นอย่างอื่นนะครับ ก็อย่างเช่นเงินออมในธนาคาร ซึ่งธนาคารตอนนี้เขาให้ผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเห็นว่า มันก็ทบขึ้นไปเช่นเดียวกันครับ จนครบ ห้า ปีเนาะ ห้า ปีเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือธนาคารเงินที่เราจะได้ครับประมาณ เก้าหมื่นสองพัน นะครับ ส่วนต่างมันจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนต่างของของการลงทุนกับหุ้นแล้วก็ ธนาคาร ไม่ค่อยเยอะเนาะ สองหมื่นแปดพัน ห้า ปี และถ้าเป็นแบบนี้ล่ะครับ ถ้าเป็น สิบ ปี สาม ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ลองดูส่วนต่างที่เกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือเราลงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย นะ ห้า ปีนะครับ ก็สุทธิอยู่ที่ สองแสน นะครับ สองแสนสาม เนาะ พอครบ ห้า ปีนะครับ สิบ ปีจะเป็น สามแสนห้าหมื่น นะครับ ยี่สิบ ปีจะเป็น สี่แสนแปดหมื่น ส่วน สามสิบ ปีจะเป็น หกแสน นะครับ ส่วนธนาคารเนี่ยก็เหมือนเมื่อกี้ครับ ก็จะเป็น แสนแปด สองแสนเจ็ด นะครับ อ่า สองแสนเจ็ด เสร็จก็จะมาเป็น สามแสน สามแสนเจ็ด นะครับ แล้วก็สุดท้ายเลยก็จะเป็น สี่แสนหก เนาะ พอมาเปรียบเทียบกันแล้วส่วนต่างก็จะ สังเกตว่าลงทุนกับหุ้นน่ะ มันก็จะมีมีขึ้นมีลงอย่างที่เขาบอกนะครับ แล้วก็ถ้าเราถือระยะเวลาเป็นระยะเวลานาน ส่วนมากจะไม่แพ้ตลาดหุ้น ต้องพูดอย่างนี้นะครับ แต่ว่า จัง จังหวะไหนล่ะ ที่เราควรจะทำ จังหวะไหนล่ะ ที่เราควรจะเล่น จังหวะไหนล่ะ ที่เราควรจะเข้าไป ดี ซี เอ อ่า วิธีการทำให้ ดี ซี เอ เนี่ยมันมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วกัน คือหนึ่งคือเราต้องวางแผนก่อนครับ ถามว่าวางแผนอะไร ต้องวางแผนว่าเราจะซื้อหุ้นอะไรนะครับ ธุรกิจเขาเป็นยังไง มีผลตอบแทนดีไหม ผลประกอบการเติบโตได้หรือเปล่า เนี่ย ไอ้พวกนี้คือการวางแผนทั้งหมดเลยนะครับ อันที่สองคือเราต้องกำหนดเป้าหมาย อย่างเช่น เราจะ ดี ซี เอ หุ้นตัวนี้กี่บาท เดือนละกี่บาท จำนวนกี่ปี เนาะ อันนี้จะเป็นเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับ อ่า ถ้างั้น เพื่อยกตัวอย่างให้ทุกคนเห็นภาพนะครับ ก็ เริ่มต้นจากการวางแผนก่อนนะครับ การวางแผนเนี่ย มาก็ขอยกตัวอย่าง เนาะ หุ้นแมคโครแล้วกัน นะครับ ช่วงนี้น่าจะฮิต ฮอตฮิตกันอยู่นะครับ สำหรับหุ้นแมคโคร ก็เข้าไปที่ตลาดเซ็ตครับ แล้วก็ search ตรงนี้เลยว่าแมคโคร เนาะเขาก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็กดไปตรงนี้ครับ สรุปข้อมูล จดทะเบียนนะครับ ตรงนี้ พอกดเข้าไปตรงนี้จะเป็นหน้ารวม เขารวมมาให้เราเสร็จหมดแล้วแหละ สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องดูก่อนครับว่า ราคาตอนนี้คือ ห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ พี อี พี บี วี เท่าไหร่ ไอ้พวกนี้มายังไม่ลง detail นะครับ จะให้เห็นก่อนนะครับ ว่าเรามาดูข้อมูลได้จากตรงไหนเนาะ เขา ในธุรกิจเดียวกัน เขาทำผล ผลตอบแทนเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมครับว่าของเขาสูงกว่าตลาดสูงกว่ากลุ่มเดียวกันนะครับ แสดงว่าเขาเติบโตได้ดีนะสำหรับแบบนี้ ส่วนถัดมาไปดูหน่อยซิว่างบการเงินเป็นยังไงนะครับ ก็ เห็นว่ามีการเติบโตขึ้นทุกปีนะครับ อ่า มีกำไรเกิดขึ้นตลอดนะครับ อันเนี้ย แล้วก็ผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับ มีการปันผลไหมเนี่ย พวกเนี้ย เราต้องดูทั้งหมดเลยนะครับ อันเนี้ยสำหรับการวางแผนเนาะ ส่วนถัดมาเราต้องมาดูในนี้ครับ ดูในกราฟ นะครับว่า ถ้าเราจะลงทุนแบบ DCA จังหวะเนี้ยหุ้นตัวเนี้ยเราเหมาะสมหรือยังนะครับ ถ้าเป็นกราฟกราฟแบบนี้นะ มันยังเป็น sideway นะครับ ดังนั้นหุ้น sideway เนี่ย ถ้าให้เลือก หุ้นที่จะต้อง DCA นะครับ มาก็จะเลือกหุ้นที่ทรงแบบนี้แหละ ทรงเป็น sideway นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าเราจะซื้อในราคาที่ถูกหรือแพงเนาะ แต่ว่าถ้ามันวิ่งอยู่ใน sideway อ่ะ มันทำให้ เราจะได้ในราคากรอบตรงนี้ นะครับ เนี่ย อันนี้ตีให้ดูเนาะ <coughs> อ่า เห็นไหมครับว่าหุ้นเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แหละ อันเนี้ยเราก็ซื้อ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  เรายังไม่ขายนะ เราก็ซื้อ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 ไป ทุกๆเดือนทุกๆเดือนเนาะ แต่ทีนี้อย่างที่บอกครับ เราต้องกำหนดเป้าก่อนว่า เป้าเนี่ย สมมุติเราดูแล้วหุ้นตัวเนี้ยเติบโตได้สูงสุดถึงเจ็ดสิบบาท สมมุติเนาะ เติบโตถึงเจ็ดสิบบาท โอเค ถ้าถึงเจ็ดสิบบาท ในระยะเวลาสามปีเนี่ย ฉันจะขายมันนะ เพื่อทำกำไร พอเห็นภาพเนาะว่า เรา DCA ทุกเดือน เป้าคือเจ็ดสิบ ดังนั้นถ้าถึงเจ็ดสิบ ฉันต้องขายออกมานะ ไม่ใช่ว่าถ้าถึงเจ็ดสิบแล้ว มันไป อุ๊ย มันต้องไปต่อแน่เลย ฉันไม่ขายหรอก อันเนี้ยแสดงว่ามันไม่ได้อยู่ในการวางแผน แล้วก็ไม่ได้อยู่ในเป้าหมายที่เรากำหนด นะครับ ดังนั้นมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ใน ในการลงทุนแบบ DCA เนาะ ซึ่ง อ่ะ อันเนี้ยก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ การ DCA อย่างที่มาร์คบอกเนาะว่า มันต้องมีการวางแผนนะครับ แล้วก็กำหนดเป้าหมาย เพื่อนๆน่าจะเห็นภาพแล้วว่า จะต้องไปทำการบ้านยังไงกับการ DCA นะครับ แล้วก็สุดแล้วก็สุดท้ายเลยครับ อยากจะฝากทุกคนไว้นะครับว่าการ DCA ที่เป็นประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากดวงนะครับ แต่ว่ามันเกิดจากการวางแผนแล้วก็เป้าหมาย เพื่อไปสู่ความสำเร็จของเรานั่นเอง อ่าก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้จะได้ความรู้เนาะ วิธีการลงทุนแบบ DCA เนาะแล้วก็เป็นการวางแผน ทีนี้ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับคลิปวิดีโอแบบนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์หรือกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark T Channel ด้วยนะครับ Mark ก็จะผลิตคอนเทนต์เนื้อหาประมาณแบบนี้ เพื่อเป็นความรู้ให้กับทุกคน ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ